เปิดความหมายเพลง Tally หลังเจนนี่ Blackpink ร้องไห้กลางเวที กลายเป็นสาวฮอตที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็ถูกจับตามองอยู่เสมอสำหรับไอดอลสาวเกาหลีเจนนี่ Blackpink ที่ตอนนี้กำลังทำงานอย่างหนักตอบแทนความรักของแฟนๆที่มอบให้ ซึ่งก็เรียกได้ว่าสร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้กับบลิ๊งค์ทั่วโลกได้อย่างดีทีเดียว อย่างล่าสุด Blackpink ก็ได้เพิ่งทำการแสดงที่ British Summer Time Festival ซึ่งจัดขึ้นที่ไฮพาร์คเมื่อวันที่สองและวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมา เรียกได้ว่าสนุกสุดเหวี่ยงและเรียกเสียงกรี๊ดจากแฟนๆได้อย่างล้นหลามทว่าในขณะที่สี่สาวกำลังโชว์เพลง Tally อยู่บนเวที ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำเอาหลายคนนั้นไม่คาดคิดเกี่ยวกับเจนนี่ ที่จู่ๆเธอก็เหมือนว่ากำลังจะร้องไห้ออกมา โดยตามรายงานของสื่อไต้หวันอย่าง อี ที Today เมื่อวันที่เก้ากรกฎาคม ได้นำคลิปของเจนนี่ที่แสดงอยู่บนเวทีออกมาเผยแพร่อีกครั้ง และพูดถึงประเด็นดังกล่าว โดยระบุว่าเจนนี่และสมาชิกวง Blackpink ได้ขึ้นเวทีในฐานะนักร้องเกาหลีกลุ่มแรกที่เป็น headliner ในเทศกาลไฮพาร์คที่สหราชอาณาจักรเป็นเวลาสองวันติดต่อกันในวันที่สองและวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการสร้างสถิติใหม่ของวงการเคป๊อปแต่ผ่านไปครึ่งทางของการแสดงที่ยอดเยี่ยมของ Blackpink แฟนๆ บางคนก็เริ่มสังเกตเห็นว่าเจนนี่ดูเหมือนจะร้องไห้ โดย Blackpink ร้องเพลง Tally ในช่วงท้ายของการแสดง และในคลิปที่แฟนๆ ถ่ายมานั้นจะเห็นได้ว่าเจนนี่ดูเหมือนว่าจะพยายามระงับอารมณ์ของเธอก่อนที่จะนั่งลงบนเวทีพร้อมกับก้มหน้าแล้วร้องไห้ แต่เมื่อถึงช่วงที่เจนนี่ต้องแรปเธอก็พยายามปรับอารมณ์และร้องเพลงออกมาให้ดีที่สุด ในขณะที่เนื้อเพลงของท่อนหนึ่งของเธอได้ร้องไว้ว่า That's my choice and there's no one I'm hurting ซึ่งแปลได้ว่ามันคือทางเลือกของฉัน และฉันไม่ได้ทำร้ายใคร โดยความหมายของเพลง Tally นั้น กล่าวถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะทำในสิ่งที่ตนเองอยากทำ โดยไม่สนการถูกวิจารณ์และคำติฉินนินทาจากคนอื่นๆ ซึ่งหลังจากที่มีการรายงานข่าวนี้ก็มีแฟนๆต่างกังวลและเป็นห่วงเธอเป็นจำนวนมาก โดยพวกเขาได้แสดงความคิดเห็นว่าดูเหมือนว่าช่วงนี้เธอจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก มีบางอย่างเกิดขึ้นกับเจนนี่หรือไม่ เธอน่าจะป่วยและเหนื่อย ฉันเจ็บปวดที่เห็นเธอร้องไห้ ทำไมถึงเกลียดผู้หญิงคนนี้กันนัก เธอน่ารักจะตาย นี่ทำให้ฉันหัวใจสลาย เข้มแข็งนะเจนนี่ พวกเราอยู่เคียงข้างเธอ และยังมีอีกหลายข้อความมากมายทีเดียว โดยก่อนหน้านี้เจนนี่นั้นเพิ่งจะเผชิญกับประเด็นข่าวร้อนฉ่า และแรงกดดันจากความคิดเห็นของชาวเน็ตเกี่ยวกับเรื่องความรักของเธอกับวีสมาชิกวง บี ที เอส อีกทั้งเธอนั้นยังถูกวิจารณ์ถึงการเดบิวต์ด้านการแสดงของเธอในหนังอเมริกันเรื่อง The Idol ซึ่งเป็นฉากเต้นสุดเย้ายวนจนชาวเน็ตบางกลุ่มเรียกซีนนั้นว่าหนังเรทสำหรับผู้ใหญ่ รวมไปถึงเรื่องสุขภาพของเธอ ที่เธอถึงขนาดป่วยจนต้องหยุดพักการแสดงคอนเสิร์ตร่วมกับเพื่อนๆกลางคัน และถึงแม้ว่าเธอจะไม่ตอบสนองต่อเสียงวิจารณ์เหล่านั้น และไม่ว่าจะมีอะไรมาบั่นทอนจิตใจของเธอ หรือจะเป็นเพราะสุขภาพของเธอที่ไม่เต็มร้อย ทางเราก็หวังว่าเธอนั้นจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันค่ะ